นี้ได้เดือนเท่าไหร่อ่ะและอยากแบ่งปันคนใหม่ยังไงบ้างอ่ะตอนนี้เรียนจบอะไร
เรียนจบป.6
อ่ะเรียนจบแค่ป.6 เองนะทุกคนป.6 แล้วก็ทำงานประจำมากี่ปี
ทำงานประจำมา5 ปีเหมือนกัน
5 ปีเต็มๆแต่หลังจากเนี้ยที่ผมเคยบอกว่าน้องเนี่ยจะไม่ต้องทำงานประจำอีกตลอดชีวิตจริงไหมเนี่ยกูพูดถูกไหมเนี่ย
ถูกค่ะ
เดือนที่ผ่านมาได้เท่าไหร่
เดือนที่ผ่านมาได้100,000
เดือนแล้วก่อนนั้น
วันนั้นได้170,000
2 วันนี้ได้เท่าไหร่
2 วันนี้ได้17,000
17,000
ใช่เอ้ยไม่ใช่20,000สิมัน3 ก็ 70,000
อ้าวโทษที
ลืม
feeling มันเป็นยังไงในเมื่อก่อนเนี่ยนิดทำงานประจำเนี่ย ปีหนึ่งได้100,000อันเนี้ยมึงได้เดือนละแสนความรู้สึกมันเป็นยังไง
ต่างกันมากค่ะก็คือแบบ แต่ก่อนทำงานทั้งวัน8 ชั่วโมงก็ได้350อะไรเงี้ย
นี่เป็นเคสน่าเรียนรู้อินเทอร์เน็ตก็ทำไม่เป็น ไลน์ add ก็ทำไม่เป็นยิง ad ก็ทำคือทำอะไรไม่เป็นเลยแบกของเป็นอย่างเดียว
ใช่ค่ะแม้กระทั่งโพสต์หน้าเฟซยังโพสต์ไม่เป็นเลยว่าเขาโพสต์ขายยังไงโพสต์ไม่โพสต์ขายอ่ะคือเขาโพสต์ยังไงก็ทำคอนเทนต์อะไรยังไงเงี้ยไม่คือเริ่มจากศูนย์จริงๆไม่เคย
ไม่มีเฟซเหรอ ไม่รู้เรื่องแล้วทำไมถึงตัดสินใจเริ่มต้นทำทั้งที่แบบก็ไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้เก่งไปเอาความมั่นใจมาจากไหนอะไรเป็นเหตุผลที่ตัดสินใจเข้ามาลุยกับที่นี่
ใช่ มองเห็นโอกาส ตรงนี้มากกว่าก็คือก็มองเห็นโอกาสที่เรามีพี่กุมภามานั่งสอนแล้วก็มีระบบที่แบบดีมากให้มา support คนที่ไม่เคยทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือมัน support ทุกอย่างทั้งคนสอนแล้วก็เกี่ยวกับระบบอะไรเงี้ยทำให้คนที่ไม่เคยทำเริ่มจากศูนย์อะไรเงี้ยสามารถทำได้มีรายได้ได้อะไร
ตื่นเต้นไหม
ไม่มาก <laughs> รวย
รวยไม่ไหนจะรวยกับเขาไหม โอเคไปแล้วนิดขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องมานิตเด็กจบป.6 เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เก่งกว่าน้องมานิตเนี่ย อาจจะทำได้ดีกว่าน้องเขา
รวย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 ระเบิดเถิดเทิงขายดีกระเจิดกระเจิงรวยระเบิดเถิดเทิงเพราะมันขายออนไลน์ขายออนไลน์ในยุค 5G ชีวิตดีดีเงินเข้าบัญชีทุกวันเลย
เงินเข้าไรวันเข้าไรชั่วโมงเข้าไรนาทีชีวิตดีดีตั้งแต่มีออนไลน์